สวัสดีครับ ผมนายอุทัยวงศ์ไพศาล ประธานกลุ่มบริหารจัดการทรัพยากรประมงอ่างเก็บน้ำดอกกาย มีพื้นที่ประมาณ 5,000 ไร่ มีชาวประมงประมาณ 200 คน วัตถุดิบของเราที่ เด่นๆขึ้นมาในอ่างเก็บน้ำดอกกายคือปลากายปลายี่สกปลาสวาย กุ้งกำกาม โดยที่ผ่านมา หน่วยงานราชการจะให้คำแนะนำส่งเสริม มีการปล่อยปลาเพิ่มภาคเอกชนได้เข้ามาร่วมกับเรา บริษัทอมตะซิตี้ระยอง ได้เข้ามาช่วยกันพัฒนาแหล่งน้ำโดยการมีการจัดกิจกรรมปล่อยปลา ปีละ ไม่ต่ำกว่า1 ล้านตัวทำให้ชาวประมงเรามีรายได้และมีอาชีพเสริม ได้มากขึ้น ขอฝากถึง ทุกท่านที่จะมาอ่างเก็บน้ำดอกกาย ก็ยินดีต้อนรับประมงและอมตะซิตี้จะสนับสนุนอ่างเก็บน้ำดอกกายของเราให้มีความสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
น้ำพริกนรกปลาป่นของแม่บ้านชาวประมงอ่างเก็บน้ำดอกกาย ผลิตจากปลายี่สกแท้ๆ 100% ปรุงจากวัสดุสดใหม่เสมอ อร่อยสะอาด ถูกหลักอนามัย ทอดมันปลากรายของแม่บ้านชาวประมง อ่างเก็บน้ำดอกกาย ผลิตจากเนื้อปลากรายแท้ๆ 100% คัดสรรมาเป็นอย่างดี ผลิตใหม่สดเสมอ รับประกันความอร่อย จากกลุ่มแม่บ้านชาวประมงอ่างเก็บน้ำดอกกราย เราใส่ใจในความอร่อยของผู้บริโภคค่ะ รับรองความอร่อยกินแล้วจะติดใจค่ะ